กลับนะ เดี๋ยวเราคุยกันก่อนว่าจะคุยแบบไหน
โอเค
นะ
ไม่ไม่เราออกคลิปแล้วปู่มาคุยแบบเลย
ฮะ
สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาบุกสำนักปู่ฤาษีเทพนรสิงห์นะครับ อยู่ที่ซอย สุขุมวิทพัทยา เก้าสิบเอ็ด
เจ้าหนึ่ง
นะครับ เข้ามาประมาณ สองร้อย เมตรนะครับ เราจะมาดูว่าปู่ ปู่ชื่อจริงชื่ออะไรตามใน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 วงการฤาษี
ในวงการฤาษีอ๋อถ้าวงการฤาษีเราชื่อพุทธฤาษีเทพนรสิงห์
พุทธฤาษีเนตรนรสิงห์
เทพนรสิงห์
ใครเป็นคนตั้งให้ปู่
อ๋อก็นิมิตมาครับทีแรกเป็น ฤาษีทั่วไปนะ
ฤาษีอะไรตอนแรกๆตอน
ก็ฤาษีมันไม่มีชื่อนรสิงห์นี่แหละ
ฤาษีนรสิงห์
ใช่แล้วต่อมาก็เป็นมหาฤาษี
มหาฤาษี
มหาฤาษีเทพนรสิงห์
อ่ะใครตั้ง
และต่อมาก็ ต่อมาให้รับใช้ รับใช้มนุษย์ก็ให้เป็นพุทธฤาษี
พุทธฤาษี อันนี้แปลว่าอะไรปู่
พุทธฤาษีก็ผู้มีแต่ให้
ปู่มีแต่ให้
อืมผู้มีแต่ให้ไม่เอาของใครไม่เบียดเบียนใคร
ครับ
ใครเจ็บใครป่วยใครเป็นอะไรบอกมาปู่ช่วยได้ปู่ช่วยถ้าช่วยไม่ได้ปู่ก็บอกว่าช่วยไม่ได้
บอกตรงๆเลย
บอกตรงๆเลยฟันธงเลยไม่เอามาอ้อมค้อมมาไอ้นู่นไอ้นี่ไม่เอาไม่คิดหลอกลวงใคร
ครับปู่ ก่อนมาบวชฤาษีปู่ทำงานอะไรหรือทุกวันนี้ยังทำงานอะไรอยู่
อ๋อทุกวันนี้ปู่ทำธุรกิจเรื่องเหมา
รับเหมา
รับเหมาโครงการมั่งโครงการนั้นโครงการนี้เรามีพวกพวกเยอะ
รับเหมาถม อ่า
วงการธุรกิจ
ครับ
ปู่เป็นฤาษีนักธุรกิจ
อ่า
ปู่ชอบทำธุรกิจแต่ที่ช่วยเหลือคนเนี่ยวันเดียววันอาทิตย์ตกลงกันเขาก่อนปู่
อ่า อ่า ถ้าใครจะมาให้ปู่เป่าเป่าอะไรนี้มาวันอาทิตย์วันเดียว
ใช่วันอาทิตย์วันเดียว
ครับ
อ่าหนึ่งร้อยบาทรักษาทุกเรื่อง
หนึ่งร้อยบาทรักษาทุกเรื่อง
ใช่
เรื่องอะไรบ้างครับ
ทุกเรื่องที่คนมีปัญหาว่ามีปัญหาอะไรปู่ก็จะดูปู่ก็ทายให้ว่าอันนี้ช่วยได้นะปู่ก็จะบอกว่าช่วย
อ่า
ช่วยได้อันนี้ช่วยไม่ได้ปู่ก็ไล่กลับไปเลย
ทุกเรื่องร้อยเดียว
ใช่
ร้อยเดียวหลวงปู่ปู่ปู่กินอะไร
ก็ค่าครูร้อยดึง
ปู่กินอะไรถ้าร้อยเดียวค่าครู
ก็นั่นน่ะดิจะว่านี่ถ้าปู่ไม่ทำธุรกิจจะเอาที่ไหนมากิน
เลยต้องทำธุรกิจ
ใช่
อ่ะ
เออพอเห็นว่าปู่เอ๊ะมีเงินมีทองไหมอะไรไหมวันอาทิตย์มารับทีหมื่นสองหมื่นเนี่ยคุ้มไหมไม่คุ้มอ่ะ
ครับ
นะวันธรรมดาเราไปทำธุรกิจ
ครับ
วันอาทิตย์เราอยู่รับลูกศิษย์
รับลูกศิษย์
อ่าก็เลยในเพจของปู่ขึ้นว่ารวมพลคนวันอาทิตย์
เพจชื่อเพจรวมพลคนวันอาทิตย์
ก็มีอ่า
ถ้าใครจะมาหาปู่ฤาษี
อ่า
เทพนรสิงห์นะครับพุทธเทพนรสิงห์นะครับ
พุทธฤาษีเทพนรสิงห์อืม
พุทธนรสิงห์ใครมาวันอาทิตย์วันเดียวอันนี้หนังสือปู่ทำเองเหรอ
ใช่ ใช่หนังสือปู่ทำเองเขาก็เป็นมหาฤาษีแล้วมาเป็นพุทธฤาษีเห็นไหม
ใครทำให้ อ่า อ่า อ่า
อ่า
ในในนี้ปู่ลงทุนทำเองเหรอ
อ่าทำหนังสืออยู่แจกเออไม่ใช่แจกแล้วลงเซเว่นด้วยนะเล่มมาสี่สิบบาทนะแต่ไม่ได้เงินสักบาทเลยเลิก
อ๋อ อ๋อนี่ ทำทำเพื่อเพื่อ
ถ้าให้เขารู้
ใครรู้ว่าปู่เป็นใคร
อ่า ใช่
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้ละใช้สื่อโซเชียลเอา
ถ้า โอเค สื่อโซเชียลมันแรง
ปู่ ตอนเด็กๆก่อนที่จะมาเป็นปู่ฤาษีนี่ปู่อยู่แถวคนที่ไหน
ปู่คนบ้านเกิดเกิดอยู่เมืองกาญ
ครับผมอำเภอ
อำเภอท่าม่วง
ครับผม
ต่อมาอายุสิบหกปีปู่ออกลาดตระเวนเพราะเป็นเด็กที่เกเร
ยอมรับว่าเกเร
เกเรเลยเป็น
ติ
ต่อมาก็เก๋ เก๋เอ่อไปอยู่กับพี่ใหญ่มั่งอะไรมั่งก็
ครับ
มีใบสั่งตรงไหนก็ไปตรงนั้นมีใบสั่งตรงไหนไปตรงนั้น
ครับผม
ต่อมาก็มันไม่ไหว ไม่ไหวแล้วเราก็เลยคิดเลิก
ครับ
คิดเลิกก็เลยว่าแต่ง แต่งตัวชุดขาวเดินแล้วเดินบ้าดีกว่าก็ไป
ครับ
กระดุดที่ในถ้ำภูเขาควาย
ครับผม
ปู่ก็เลย เข้าไปถ้ำภูเขาควายไปด้วยกันสี่คน
ภูเขาควายฝั่งลาวนู่น
ใช่
ครับผม
ไปด้วยกันสี่คนปู่ก็เลย ไปนิมิตตรงนั้นไปลูกน้องสี่คนแล้วก็ตายไปสามคนเหลือปู่คนเดียว
ครับ ครับ ครับไปเป็นเป็นอะไรที่นั่นมันหรือไข้เลือดออก
มันเป็นถ้ำอาถรรพ์นะ
เป็นธรรมฐานทำไมใครอยากไปกัน
ถ้ำอาถรรพ์ภูเขาควายมันคนไปเรียนวิชาจบวิชาอะไรอย่างเนี้ยก็ไป บำเพ็ญเพียรวิชามันจะแข็งพวกนี้แข็ง
ครับผม
เนาะ หลวงปู่มั่นก็จบ
ไปภูเขาควายมา
ใช่จบภูเขาควาย
ครับผม
นะแล้วก็ การที่ปูหนีไปอย่างเนี้ยปูหนีไปเพราะตอนที่หนีนะเขากบฏสิบหกปฏิวัติ
สิบหกตุลา
สิบหกตุลาเขาปฏิวัติ
ครับผม ครับผม
ปู่ก็เลยอยู่ไม่ได้เลิกเลิกพกปืนพกผ่าหน้าไม้ ก็เลยคิดตัดสินใจเลิกไปเอาความดีข้างหน้า
ครับ
ถ้าถ้ารอดชีวิตมาก็เป็นความดีไปถ้าตายก็ถือว่าหมดกรรมไป
ครับ
ตัดสินใจแบบนี้
อ่า อ่ะบวชมีลูกมีเมียไหมปู่
อ่าตอนที่เป็นวัยรุ่นก็มีลูกมีเมียอยู่
กี่คน
ก็ไปเรื่อยๆเพราะว่าปู่เป็นเสือนะเพราะว่าปู่ไปอยู่จังหวัดไหน
อ่า อ่า
ปู่ก็ซื้อลูกสาวของจังหวัดนั้นอยู่จังหวัดไหนปู่ก็ซื้อเพราะปู่จะไม่นอนโรงแรมไม่นอนรีสอร์ท
อ่า ครับ อ่าแล้วมาได้บวชพระไหมครับปู่
ก็บวชพระอยู่ประมาณสักหกเดือนได้มั้ย
อ่าบวชวัดไหน
ไม่ชอบทางพระ
บวชวัดไหน
เออ วัดไหนวัด วัดนางโน
ครับจังหวัด
ท่าม่วง
ท่าม่วง
กาญจนบุรี
ครับ
หลวงพ่อแบนเป็นอุปัชฌาย์
อ่า ครับอ่ะแล้วมา สนิทกับเจ้าพระคุณสมเด็จสนิทวัด วัดไตรมิตรยังไงครับ
อ๋อเราไปเคยว่าทำงานอยู่ด้วยกันนะ
ครับ
แล้วเป็นฤาษีมาสี่สิบสองปีนะ
เป็นฤาษีมาสี่สามสองปี
อ่า
อ่ะเริ่มบวชปู่ไปบวชฤาษีกับใครหรือถือกับใคร
ปู่คือ ปู่ปฏิบัติอยู่ในถ้ำเอง
ครับ
ในนิมิตเองเพราะปู่มีวิชาหายตัวว่าตบ
อ่า
หาตัวปู่มองไม่เห็นก็ได้
อ่า
ทุกคนเนี่ย ปู่นั่งอยู่เนี่ยคนเข้ามาหาปู่อาจจะมองไม่เห็น
อ่า
เพราะปู่นั่งปู่ประทับ
อ่า
บัลลังก์ปู่สามปี
ครับผม
ก็จะมองไม่เห็นนะ
ครับปุ๊บ
นี่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
อ่า ไม่ผมมาเชื่ออยู่แล้ว
อยากต้องมาดูด้วยตาเองเข้าใจไหม
<laughs> ได้แต่ ครับผม
ปู่เป็นอาจารย์ทุกคนเรียกปู่อาจารย์แต่ปู่ก็บอกไม่ใช่อาจารย์
อ่า อ่า
ปู่ไม่ใช่อาจารย์หรอก
ครับ
คนธรรมดาเนี่ยแต่ถือสมณะฤาษี
อ่า อ่า
ใช่ไหมแต่ว่า ปู่ไม่ได้เป็นอาจารย์ปู่เฉยๆปู่ไม่ได้เป็นคนเก่ง
ปู่ปู่ปู่ตรงๆเลยมีคนหาว่าปู่เพี้ยนไหม
เพี้ยนไหม
เออ
ไอ้คนที่พูดมาลองมาปู่
ไม่ใช่ไปเดินตาเดินทางไปไปทางนู้นทางนี้ตอนที่ใส่ชุดของเขาเนี่ย
อ๋อไม่มีไม่มี
ไม่มี
ปู่หลบเข้าป่าเข้าป่าไป ตามถนนหนทางได้ไง
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
อืม
ปู่ไปสักยันต์ที่ไหนมา
อ๋อสักยันต์ก็ปู่ไปไม่ใช่หรอกมันซนไงปู่ไปต่างประเทศไง
อ่า
ลูกศิษย์ที่คนปู่ไปปู่เป็นครูปู่ไม่ได้ครูสักแต่ปู่เป็นครูเสก
อ่าครับ
ปู่เป็นครูเสกปู่ไม่ได้ครูสัก อ่าปู่เป็นผู้ปลุกเสก ปู่ไม่จับของแหลมปู่เป็นบรมครูปู่ไม่จับของแหลมแทงลูกศิษย์
ครับ
เห็นไหม
อ่ะทำไมทำไมไม่จับของแหลมแถมลูกศิษย์ครับ
ก็มันถือว่าของแหลมเนี่ยไปแทงลูกศิษย์แล้วเราไปเสกเนี่ยมันไม่ดีมันย้อนสอนให้เราได้
อ่า เออ ไม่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 จับของแหลมแทงลูกศิษย์
อ่าแต่มีคนสัก
มีคนมีคนสัก
มีลูกศิษย์ปู่เป็นคนสักปู่เป็นคนเสก
อ่า อ่ะ
จะเอาอะไรก็ได้
ครับผมปู่ปู่สำนักหรือปู่นี้มีข้อห้ามอะไรเรื่องสักยันต์
อ๋อเรื่องสักยันต์ข้อห้ามของปู่ก็หนึ่งถ้าสักยันต์แล้วจะมีโลโก้ของปู่ลายเซ็นของปู่
อ่าอ่า
ลายเซ็นนี้ ห้ามอย่างเดียว ห้ามถุยน้ำลายใส่โถส้วม
อ่ะควะการถุยน้ำลายถ่ายโถส้วมเนี่ยเป็นอัป
ถือว่าหมดไป
เป็นเป็นอัปมงคลเหรอ
อ่า
ครับเป็นอัปมงคล
ใช่ถือว่าที่เราปลุกเสกมาปุ๊บเนี่ยพอทายอ้วกออกจากปากเราเนี่ยที่เรา เสกพูดคุยเนี่ย
อ่า
ถ้าเราไป เมากินเมาไปถุยใจโถส้วมปั๊บถือว่าหมด
แต่ถ้า
หมดนั้นเสื่อมทันที
ถ้าไม่เสกไม่ไม่ถ่ายโถส้วมโอเคลบลบ
อ่าก็โอเคอยากได้อะไรปู่ก็ประทานให้
อันนี้เป็นข้อห้าม
อ่าเป็นข้อห้าม
ถืออย่างเคร่งครัดเลย
ถืออย่างเคร่งครัดอย่างเดียว
ยันของสำนักปู่มีอะไรบ้างครับ
ยันทุกลูกทุกอย่างว่า ปู่จะเสกให้อยากได้อะไร
ครับ
อ่าอยากได้มามีอ่าปกติแล้วโลโก้ของปู่นี่ยันห้าแถวเก้ายอด
ห้าแถวเก้ายอด
อ่าเสือสองตัวเสือตวงสาริกาตวงก็ได้
ครับผม
เพื่อความเมตตา
ครับ
นี่เอกลักษณ์ของปู่คือห้าแถวเก้ายอด
ห้าแถวเก้ายอดครับผม
แต่ห้าแถวเก้ายอดนี้เก้ายอดตั้งห้าแถวนอน
ครับ
คนอื่นห้าแถวตั้ง
อ่า
ใช่ไหม
ของปู่นี้นอน
นอน
ห้าแถวนอน
นอนเนี่ย
อ่าครับผม
ห้าแถวนอนแล้วมีชื่อ
ปู่ลูกศิษย์สักให้เหรอหรือใครสักให้
ใช่ลูกศิษย์สักให้ปู่ไม่สักเอง
อ่า ไปไปมีมีอาจารย์ที่เป็นอาจารย์เลยไหม
ไม่มีอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีใครกล้าสักและมีลายเซ็นอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ปู่ถามว่าอาจารย์ที่สักอ่ะจะกล้าสักไหม
ครับ
ถ้ามีชื่อปู่อ่ะ
ครับผม
เขาไม่กล้าสักอ่ะ
ครับ ปู่ ชื่อจริงชื่ออะไรครับ
ชื่อจริงปู่ชื่อ ละพัฒน์ติดศรีธรรมฤทธิ์
ครับผม ละพัด อ่า อ่าละพัดติดสี
เออไม่ใช่เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนทีละเศษศรีธรรมฤทธิ์
<laughs> ครับผม
ละพัดสิทธิ์มันพัดหมดไม่มีเข้ามาเลย
ครับผม
เลยเปลี่ยนฮวงจุ้ยใหม่ว่าทีละเศษศรีธรรมฤทธิ์
ครับผม
นามสกุลเดิม
การบวชฤาษีต้องถืออะไรบ้างครับปู่
อาการบวชฤาษีเราถืออะไรไหมอยู่ที่ความเมตตาของคนว่า เรียกร้องหลอกลวงเขาไหม
ครับ
ถ้าเรียกร้องหลอกลวงถือว่าไม่ใช่ธรรมนาฤาษีที่เป็นครูบาอาจารย์
ครับผม
อ่า
อ่า พอบวชแล้วพอมีพรรคพวกกันรู้สึกรู้จักกับอาปู่ฤาษีแต่ละคนยังไงครับเราเราติดต่อกันยังไงครับปู่
อ๋อก็ไปเจอกันทำงานมั่งอะไรมั่งแล้วก็ปกติแล้วปู่จะหลบตัวอยู่แต่พื้นแต่ก็ก็เข้ามาในงานปู่มีงานอะไรก็ประชาสัมพันธ์ไปคนก็มากันเขาก็มากันเองก็มารู้จักกัน
ครับ ครับผม ก็มารู้จักกัน
ใช่
ครับปู่ผมทรงนี้ไว้มานานยัง
อ่าตรงนี้ไว้ไม่นานเดี๋ยวก่อนนี้ปู่ผมยาว
อ่า
ผมยาวนะ
ครับ
อ่าหล่อเท่ผมยาวไปไหนก็
เอ้ยสมัยสมัยหนุ่มๆหล่อไหม
อ๋อหนุ่มๆหล่อไหม ก็มันมีบ้างอ่ะ
<laughs> มีมีหล่อบ้างเป็นบางเวลา
<laughs> ก็มีบ่อล้างบ้างอะไรอย่าง
<laughs> นะครับ
อ่าตอนนี้ปู่เป็นอย่างนี้นะปู่ผมยาว
อ่า
เป็นมาห้าปีเอง
อ่า นี่ไว้มาห้าปีเอง
ใช่เพราะว่าเขาก่อนเนี่ยเนี่ยปีแรกที่เป็นปั๊บขึ้นตังอย่างเนี้ย
ครับผม
เพราะว่าปู่จุดธูปลาเลิกไง
อ่า
ปู่อยากทำธุรกิจปู่ทำชิปปิ้ง
อ่า
ปู่ทำ cargo อะ cargo shipping ส่งของทั่วโลก
อ่า
แล้วปู่รับเหมา
ครับ
ใช่ไหมปู่ทำธุรกิจ
ครับ
อ่าปู่เป็นฤาษีธุรกิจ
ครับยอมรับจะบอกตรงๆเลยเป็นธุรกิจทำธุรกิจด้วย
ใช่
ครับ
มีลูกฤาษีมีลูกมีเมียได้ไม่ผิดศีล
ทำธุรกิจก็ได้
ทำธุรกิจก็ได้
ต้องหากิน
ต้องหากิน
ครับผม
นะ
เรื่องวัตถุมงคลที่ทำนี้ไม่ได้กำลงกำไรอะไรเยอะเลย
ไม่ได้อ่ะ ทำมาลูกศิษย์สั่งมาต่างประเทศจีนมั่งอะไรมั่งสั่งมาปู่ก็ทำทำเหลือก็จำหน่ายมั่ง
ครับ ครับ
เนี่ย ก็เป็นไปได้
ครับเคยสระไหมผมเนี่ย
อะ
ผมเคยสระไหม
เอาสะว่าดูแล้วแต่ว่าปู่เขาจะอนุญาตว่าสามเดือนสี่เดือนสองเดือนให้สระครั้งหนึ่ง
ปู่สระผมทำไง
ไม่ได้ไม่ได้สระอย่างเดียวนะ
อ่า
น้ำก็ให้อาบอย่างเหมือนกันนะ
ครั้งเดียว
ครั้งไม่รู้สามเดือนให้อาบปู่ก็อาบสามเดือนอาบปู่ไม่เคยอาบน้ำมันเนี่ย
ทุกวันใช้ ใช้เช็ดตัวเอา
ไม่มีเช็ดแต่ก็เช็ดผ้าเย็นร้อนวันนี้แหละ
ครับ
ปกติก็ไม่เคยเช็ดตัว
ครับปู่ปู่อย่างนี้สระยังไงผมอย่างนี้
ออกก็สระอย่างนี้
อ่า
เอาน้ำฉีดให้เปียกๆแล้วก็ถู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 
อ่ะแล้วมันจะสะอาดไหม
ไม่มันก็บิดไปบิดไปมันก็น้ำดำมันก็หายไป
กี่วันถึงแห้ง กี่วันถึงแห้ง
ก็วันเดียวอ่ะ มันไปนี่เดี๋ยวมันก็ซึมหายไป
ครับ เหม็นไหม
นี่ นี่ก็อยู่ประมาณสัก ก็เดือน ธันวามกรากุมภามีนา กี่เดือนแล้วจะจะสี่เดือนแล้ว
ครับผม ครับ
ลองดมดูดิเออว่าหอมหรือไม่หอม
<laughs> ครับผม
เออถ้าเหม็นตัดทิ้งเลย
เออ
เนี่ย
ครับ
อย่างนี้นะ
อ่ะ ฤาษีต้องถืออะไรบ้างครับปู่
ฤาษีถือบำแต่ว่า ธรรมนะฤาษีแต่ละตนแต่ละตนไม่เหมือนกัน
ครับ
คนหนึ่งก็ไปอีกทางหนึ่งคนหนึ่งก็ไปอีกทางหนึ่ง
ครับ
อย่างปู่เทพนรสิงห์เนี่ยก็ไปอีกทางหนึ่งไม่ได้ว่า จะไปล้มทับฤาษีเขาเขาไปอย่างนี้เขาเรียกว่าทางใครทางมันแต่ทางที่เราทำดีที่สุด
ครับ
เราไม่คิด ไม่คิดเบียดเบียนอย่างเนี้ย อ่าอย่างที่ คนเนี้ยโดนของ อยู่นครปฐมมาหาปู่เบรกทีเดียวแตก
ครับ
หาย
อ่า
คนนี้เขาบอกว่าไปหาหมอบอกว่าเป็นมะเร็ง
ครับ
เป็นมะเร็ง
ครับ
แต่มาหาปู่ปู่บอกไม่ใช่เป็นมะเร็ง
ครับ
ปู่จับดูแล้วไม่ใช่เป็นมะเร็ง
ครับ
เป็นมะเร็งอะไรรักษามาสามปี
อ่า
ทั่วทุกอาจารย์
ครับนี่ผู้หญิงผู้ชาย
ไม่หาย
ผู้ชาย
ผู้หญิง
ครับมะเร็งเต้านมเหรอ
ไม่เขาบอกว่ามะเร็งเต้านมแต่ปู่บอกไม่ใช่
อ่า
แต่ขณะนี้ปู่รักษาหาย แห้งเนี่ยแห้งแบบนี้
ครับ
แล้วก็วันนั้นเออ เออเราพูด พูดได้ไหม
พูดได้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 
วันนั้นน่ะที่ปู่โดนถล่มว่าสามสองสามสี่ อะไรพวกเนี้ย
ครับผม
มาจะมาถล่มปู่หาว่าปู่เกิดขึ้นมาใหม่เป็นฤาษีสำนักเกิดขึ้นมาใหม่หลอกลวงคนรักษาทุกโรคปู่บอกว่าพ่อมึงสิ
ครับ อ่า
รักษาทุกโรค
อ่า
ด่าอย่างนี้เลย
ครับ
ผู้ด่าออกหมายผู้ภูมิกับได้ยินนายอำเภอได้ยินปลัดได้ยินเพราะปลัดมาเฝ้าปู่
ครับผม ครับ
พวกนายอำเภอมาเฝ้าว่าพวกนักข่าวมาเนี่ยมันต้องมีเหตุเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวมันก็แจ้งมา
อ่าจะมาจับปู่
ใช่ว่าปู่หลอกลวงคนปู่พอดีจังหวะ
อ่า
จังหวะว่าพูดไปพูดมาปู่ก็ท้าเลยว่าวันศุกร์มันหลงข่าวไม่ดีปู่บอกว่าถ้ามึงไม่แก้ข่าวกูจะเสกลูกตามึงทางทีวีเนี่ยกูดูทีวีมึงเนี่ยกูเสกมึงเนี่ย
อ่า อ่า อ่า
ถ้าตามึงไม่บอดกูเลิก
อ่า
วันเสาร์มา
ครับ
ขอโทษเปลี่ยน เอาไปเปิดดูได้อมรินทร์ช่องสามสองเนี่ย
ครับ
ไอ้ช่องสามสองเนี่ยไทยรัฐทีวีเนี่ย
ครับผม
เห็นไหม
ครับ
ถ้าไม่เปลี่ยนปู่จะเสกลูกตาบอดเลย
ครับ
มาได้เลยแล้วปู่ก็ท้าเลยใครก็ได้ที่เก่งกว่าปู่มาได้
ครับ ครับ
นะดึกพระไพวันหรือไอ้หมอปลามาถ้าปู่เสกพระไพวันขึ้นต้นมะม่วงไม่ได้ปู่เลิก
อ่า
อ่าปู่เนี่ยมีอย่างเนี้ยปู่เลิกได้ปู่ดีปู่ได้ผิดทำผิด ทำผิดแล้วปู่เลิกปู่ไม่เอา
ครับ
ถือว่าปู่ผิดปู่ทำไม่ได้
ปู่ในในของในสำนักนี้มาจากไหนเสียนฤาษีอะไรเงี้ย
อ๋อเพราะ อ๋อหลายสิบปีแล้วแต่ละอย่างแต่ละอย่างเพราะลูกศิษย์สั่งมั่งอะไรมั่งอ่า
ครับผม ครับผม
ทำพิธีทีละอย่างละอย่างมันก็เยอะอ่ะ
ครับผมนี่ย้ายมากี่สำนักแล้วครับปู่
อ๋อย้ายมาที่ที่แล้วเหรอ
อะ
ย้ายมากี่ที่ก็เขาก่อนนี้มาพอต่อสามห้าอยู่ที่พัทยาเหนือ
ครับ
และต่อมาก็ย้ายอยู่ตรงนั้นสิบกว่าปีเกือบ
ครับผม
แล้วก็มาย้ายมาอยู่ตรงตลาดน้ำสี่ภาค
ครับผม
อีกสิบปี
ครับผม
และตอนย้ายสิบสี่ปีว่ามาเจอโควิดสองปีขอ
ครับ
ขอลดค่าเช่าเขาเดือนละแสนห้าขอลดค่าเช่าเขาเขาไม่ลด
ครับ
ไม่ลดก็ย้ายแม่งเลย
ครับผม
ใช่ไหม
ครับ
ย้ายมาอยู่ตรงนี้เช่าปีละแสนห้า
เช่าปีละแสนห้า
แสนห้า
ครับผม
อืม
อ่ะปู่ ทุกไอ้ฤาษีเนี่ยเขามีกฎยังไงไหมต้องบริจาคหรือต้องอะไร
อ๋อไม่มีกฎหรอกฤาษีเพราะว่ามันยังไม่ได้เข้านายกแต่ของปู่เนี่ย ปู่ไม่มีกฎแต่ของปู่เป็นสำนัก
อ่า
ปู่เข้าสำนักพุทธ
ครับ
มหาเถระ
ครับ
ไม่งั้นมหาเถระจะมาหาปู่อย่างนี้
หรือจะนิมนต์พระมาได้เหรอใช่ไหมอ่า
ใช่ ใช่ไหม
อ่ะปู่
ปู่เป็นสำนัก
ปู่
สำนักพุทธฤาษีเทพนรสิงห์ปู่จะจดอ่าปู่มีจดไอ้มูลนิธิ
เป็นมูลนิธิ
อ่า ถ้าเป็นอาสมจดไม่ได้
อ่า
เป็นอาสมจดไม่ได้
ครับ
ปู่เป็นสำนักพุทธฤาษีเทพนรสิงห์
ครับผม
เมื่องั้นสมเด็จจะมาได้ไง
ครับปู่สำนักปู่เนี่ย แก้โรคอะไรให้คนประชาชนที่เดือดร้อนมาร้อยเดียวเนี่ย
อ๋อจะแก้โรคอะไร แก้ได้ทุกโรคเลยถ้าตรงสเปคที่ปู่จะแก้ถ้าปู่พูดว่าปู่แก้ได้ปู่แก้โรคซับจางอย่างเดียวแก้ไม่ได้
ครับ ไม่ต้องมา
ไม่ต้องมา
ต้องขยันต้องอดออม
ต้องขยันมามันเป็นอะไรโรคซับจางมึงเป็นอะไรโรคซับจางมึงมาดูที่ตัวดูชีวิตมึงที่ว่ามาสะเดาะเคราะห์กรรมชีวิตที่มันติดอะไร
ครับ
และอาบน้ำมนต์ล้างดู
ครับ
นะถ้าองค์เนี้ยโอเคกลับไปพอเสร็จแล้วกลับไปจุดธูปบอกปู่ที่บ้าน
ครับ
ที่บ้านเลยเดี๋ยวปู่ไปดู
อ่า
ปู่จะนิมิตไปเห็นเลย อ่าคนที่มีบุญก็จะเห็นปู่เร็วมาก
ครับ
คนไม่มีบุญก็เห็นช้าหน่อยเพราะว่าคนเป็นล้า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 นเย็นขึ้นมาจุดธูปบอกปู่เนี่ยทะลึมตะลือหมดเพีย
ครับ
นะ
จุดธูปบอกปู่ได้
ใช่ว่า
กี่ดอกก็ได้
เวลาที่ทำเนี่ย เวลาที่ทำพิธีไปแล้วเนี่ยแก้สะเดาะเคราะห์กรรมวิญญาณ
ครับ
เขาเรียกสะเดาะเคราะห์กรรมวิญญาณ
ครับ
ไม่ได้สะเดาะเคราะห์กรรม นะกฎแห่งกรรมไม่ใช่
ครับ
อันทำไม่ได้
ครับ
สันดานแก้ไม่ได้สันดานแก้ไม่ได้เป็นเป็นกฎแห่งกรรมวิญญาณ
ครับ ครับ ครับ
วิญญาณของมนุษย์ที่ติดกรรมปัญญาไม่เกิดเพราะวิญญาณนำพา
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
กรรมวิญญาณนำพาไปอย่างนั้นอย่างนี้ปัญญาเกิดยังไงเกิดแบบชั่วๆก็มีเกิดแบบดีก็มี
ครับ
มันหลายอย่าง
ครับผม
ใช่ไหม
ปู่เคยมีคนมาจ้องจับผิดบ่อยไหม
อ๋อไม่มีคนจ้องจับผิดตัวปูมีก็คนรอบยิง
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะปู่มันเขาไม่ชอบขี้หน้าหรือไงปู่
ไม่รู้มันดังนะ
อ่า
ดังนะนี่ออกสื่อเลยเนี่ยพูดอย่างเงี้ย
ครับ
อันตรายเนี่ย
อ่า
<laughs> ใช่ไหมแต่ไม่กลัว
ครับผม
นักปู่เป็นหลานเสือใบ
อ่า
ปู่เป็นลูกเสือ
ครับ
ปู่ไม่กลัวใคร
อ่า
ปู่มีมาขอมาตรงหน้าหิ้วกระเป๋าปู่ ใส่สูทผูกท้ายหิ้วกระเป๋าเจมบอลมาอย่างดีมาถึงเปิดกระเป๋าเอาปืนจะมายิงปู่
เคยโดนเคยมีประสบการณ์
เคยมีประสบการณ์อยู่พัทยาเหนือก็โดนมาสองครั้งอยู่ที่ตรงนั้นมันโดนครั้งแต่ตรงนี้ยังไม่โดนเพราะ สมเด็จมาพระจักรพรรดิปางเปิดโลกช่วยก็ได้
ครับ ครับปู่วันนี้สร้างพระกลางจักรพรรดิเปิดโลกบอกว่าปู่บอกว่าโอ้โหลาภจะมาก่อนใหญ่ทำไมต้องสร้างของรอรับลาภ
อ๋อเพราะว่าเราเรารับงานใหญ่นะงานใหญ่ที่ติดต่อเรามาให้เข้าเนี่ยแล้วปู่ก็สั่งว่าเฮ้ยมึงทำอะไรพี่เปิดโลกเปิดโลกวะไม่มีอะไรเปิดโลกเปิดโลกก็มีปู่เนี่ยจะเปิดโปเปิดเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อตั้งพระอ๋อตั้งพระและตั้งพระแล้วนิมนต์สมเด็จได้ไหม
ครับ
มึงสบายมากพูดคำเดียวเขาก็มาแล้ว
ครับผม
แล้วจริงๆพูดคำเดียว
ครับ ก็สร้างพระปางเปิดโลก
ใช่พระมหาจักรพรรดิปางเปิดโลก
เพื่อที่จะ ครับ
เพื่อเปิดธุรกิจการงานทุกคนจะได้คนที่เข้ามาปู่ให้หมด
อ่า
ต่อไปเอามาเป็นสถานที่ไหนไม่ได้ที่วัดที่นี่
ที่นี่
คนได้มากราบไหว้ปู่ตั้งปากนรสิงห์ต่อไปนี่ที่มีต่อไปจะมีทัวร์ลงอะไรลงมีน้ำตกมีทัวร์ลงเนี้ย
ครับ ครับ
โอเคก็ลอดน้ำลอดน้ำลอดปากลอดน้ำมาเขาลอดราหูกันปู่ลอดปากนรสิงห์ดีว่า
อ่า
มึงไม่ดีดุร้ายโดนของโดนคูณเข้ามาปั๊บมึงโดนตรงนั้นก่อนแล้ว
ครับ
คือจะมาหาตรงนี้
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เออ
ปู่ปีนี้อายุเท่าไหร่
อ๋อปีนี้เพิ่งอายุไม่เท่าไหร่เพิ่งอายุย่างจะย่างเดือนกันยานี้ก็คงจะหกสิบเก้า
ครับที่นี่จัดงานไหว้ครูได้ข่าวว่ามีคนมาเยอะมันเยอะขนาดไหน
เยอะมากงานไหว้ครูเยอะมาก
ครับ
ไอ้งานนี้ไม่ได้บอกใครเลยว่าจะจะเททองรอพระเงียบๆว่าไง
ครับ
ว่านิมนต์สมเด็จมาก็จะทำเงียบๆว่าเททองรอพระแต่ปกติไหว้ครูเนี่ยโอ้โหคนเต็มพันพันสองพันคน
ครับ ครับ อ่าทั้งทั้งล่างทั้งลูกศิษย์
จะ ลูกศิษย์
ครับลูกศิษย์ นี่ครับ
ถ้ามีงานกลางคืนก็ร่างทรงก็มาเยอะ
ครับผม อ่ะปีนี้จะมีงานไหมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ปีนี้จะมีงานไหมมีวันที่สิบแปดกันยา
ครับผม
สิบแปดกันยาทุกปีตรงกับวันเกิดจะทำวันเดียว
อ่า
วันเกิดด้วยไหว้ครูด้วย
สิบแปดกันยา
ครูไหว้ครูมี สิบแปดสิบเจ็ด สิบเจ็ดก็มีถือบวชฤาษี
ครับ
ปู่เป็นอุปัชฌาย์บวชฤาษี
ครับ
ครูสวดฤาษีสองตน
ใคร
ปู่พันพศปู่กาหลง
อ่า
นะปู่พันพศน่ะ
ครับ
นะอยู่ลาวอยู่ลาวพันพศนั้นอยู่ลาว
อ่าปู่วันพจน์อยู่อุบล
อาอูลาว
เมื่อกี้คุยแล้วคุยแล้วอันนี้เป็นเพื่อนกัน
ใช่ นั่นน่ะ
ครับผม
นั่นเป็นครูสวดปู่เป็นอุปัชฌาย์
ครับผม
ลูกศิษย์มาบวชถึงสองสามร้อยคนร้อยคนที่ดูในคลิปได้
ครับ
ใช่ปะ
มาบวชมาถือบวชฤาษี
มา ไม่ใช่บวชฤาษีนะมาถือบวช
ครับ
มาถือบวชปู่ก็จะบวชให้เสร็จแล้วมาเปลี่ยนเอาชุดเนี่ยมาเปลี่ยนชุดอย่างเนี้ย ปู่ให้ชุดแบบนี้แต่มาตั้งพันครูคนละเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้าบาทครับผม
ปู่แจกชุดให้ชุดหนึ่ง
ครับ
ชุดเสร็จก็ไปนุ่งเหมือนพระ
ครับ
เนี่ยมีนะ
ครับผม
มีทั้งสังกติมีทั้งอังสะมีทั้งผ้ารัดเอวรัดหน้าอกมีผ้านุ่ง
ครับผม
อ่า
อ่า
เนี่ยมีมีแบบนี้หมดเลย
ปู่รูปถ่ายรูปรูปรูปปั้นนี้ใครปั้นมาให้
อ๋อรูปปั้นนี่จ้างเขาไงแล้วมาปลุกเสกอันนี้รุ่นแรกผมยาว
จ้างเขา ผมรูปแรงผมยาวปั้นได้เหมือนไหมปู่
ก็พอพอได้มันแก่กว่าเราหน่อยตะบุกแหลมไปนิดนึง <laughs> มันก็หาว่าปู่เป็นฝรั่ง
ครับผมไอ้ปู่ทำไมบางทีปู่ก็ชอบร้องเพลงหรือปู่
อ๋อมันสนุกสนานกบเกลื่อนเลยวิชาไง วิชาของปู่ต้องร้องเพลงกบถ้าไม่ร้องเพลงกบเลยเฮ้ยจับผิดด้วยไอ้นั่นเลยเฮ้ยนี่ไม่มีอะไรหรอก
อืม
แต่มันแค่โอเคฮะมันจะขังตรงไหน
ครับ
มึงไม่รู้อะไรเพลงของกูเนี่ยศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ใช่ไหม กระทืบ ก็ตายคายก็รอด
ครับผม
ใช่ป่ะปู่ก็แกล้งร้องเพลงมั่งอะไรมั่งอาบน้ำมนต์ที่อาบน้ำมนต์ร้องเพลงมั่งก็เหนื่อยอ่ะโธ่ร้อยหนึ่งเหนื่อยแทบตายห่า
ครับ
นะ
ตรงตรงเลยร้อยหนึ่งไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้อะไรหรอกเหนื่อย
ครับผม
ถ้าสองร้อยค่าของร้อย
อ่า
พ่อมันอย่าเพิ่งกลับนะ
ครับ ครับ อ่า นะครับปู่
กำลังคุยมันเลยขอน้ำขิง
ขอน้ำเปล่าหน่อย น้ำแข็งหน่อยปู่ของขลังของปู่เนี่ยมีอะไรมั่งของสำนักปู่
อ๋อ ของขลังของปู่ที่ทดสอบคือเหรียญรุ่นแรก
อ่า
ตอนนี้เขาเอาเหรียญรุ่นแรกนี่ไปจำหน่ายแถว วันนั้นปู่ไปตรวจดูเจอแผงพระที่อุดรนะ
อ่า
เอ๊ะปู่จำหน่ายที่สำนักปู่ร้อยหนึ่ง ที่นู่นปล่อยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ครับ
ปู่ไปเห็นเหรียญเฮ้ยนี่เหรียญคุณนี่วะเนี่ย
อ่า
เออไปตั้งแผงขายแล้วเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อ่า ครับ ครับ
คนดังเขาว่างี้
อ่า
คนขลังคนเมตตา
คนดังคนขลังครับ
เอาไปปล่อยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทใครตั้งราคาเนี่ยเช่ามาร้อยหนึ่งขายเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ครับ แต่ก็แต่ก็ขายได้
เขาขายได้
ครับผม
คนที่เขาเช่าไปคือเขาเขารู้จักชื่อสรรพคุณมันเข้าใจขายขายแล้วมันเปิด YouTube ให้ดูไอ้นี่ไอ้นั่นขาย
ประกอบการขาย
ใช่เอาไปมาทานเอา
<laughs> ครับผม
เอ่อถ้ามาที่เนี่ยร้อยหนึ่ง
ครับ
แล้วก็มามีเหรียญรุ่นที่สองรุ่น ธรรมจักรตอนรุ่นสามรุ่น เสมา
ครับ
รุ่นสี่เป็นล็อกเก็ตรุ่นห้าล็อกเก็ตรุ่นหกเป็นเต่า
ครับ
เต่า
ครับ นี่
อ้าวเหรียญไปไหนหมดวะ
ครับ
เป็นเต่าแล้วปู่ปลุกเสกเหล็กไหลเหล็ก
นี่เรานิมนต์พระมาปลุกเสกหรือนิมนต์ฤาษีทั้งสองอย่าง
อ๋อปู่ปลุกเสกของปู่เองอ่ะปู่ว่าไปไปปลุกเสกไหนปู่ก็ไปปลุกเสกพอนอกก็มีงานเนี่ยนะเออพระมาปลุกเสก
ครับ ครับ
อ่าฤาษีปลุกเสกพระปลุกเสก
ครับผม
เห็นไหม
อ่าปู่ อ่ะอย่างกับวาทิตเนี่ยเอาวิธีการสังเกตคนโดนของโดนมาเนี่ยปู่ปู่มองมีมีข้อสังเกตเบื้องต้นยังไงบ้างครับ
อ๋อสังเกตเรื่องว่าคนโดนของปั๊บเข้ามาสำนักปู่ก็มีอาการแล้วถ้ามีอาการปั๊บปู่มองเห็นเลยว่าเนี้ยโอเคมีอาการอย่างเนี้ยเดี๋ยวเข้ามาหาปู่เดี๋ยวเข้ามาเสื้อเพื่อที่ปู่เหยียบผืนเนี้ย
ครับ ครับ
แล้วเข้ามาเนี้ยปั๊บปู่เหยียบที่ขาเขาเนี้ยปั๊บปู่จะรู้เลย
เหยียบที่ขาว่า
ว่าคนเนี้ยโดนของอะไรอะไรแล้วปู่จะพูดให้ฟัง
อ่า ครับผมเอาค่าค่าแก้คนโดนของเท่าไหร่ร้อยหนึ่งหรือเท่าไหร่
ก็ร้อยหนึ่งเหมือนกัน แล้วไปเรียกอะไรเขาอ่ะเขาลำบากอ่ะ
ครับผม
ถ้าเขาสบายเขาไม่มา
อ่า ไอ้ที่โดนของแบบ คิดไปเองนี่มีเยอะไหมปู่
มันก็มีส่วนแต่ว่าถามว่าเราดูพอคนเขาบอกไอ้เนี่ยโดนของไหมโดนนะมาหาปู่บอกไม่โดนหรอกแต่ว่ามันเป็นจิตแค่นั้นเองจิตมันหลุดหรือว่ามันเป็นกรรมเคาะวิญญาณเฉยๆทำให้ปัญญามันหลอนไปเอง
อ่า ครับ
ใช่ไหม
จิตหลุดไปเอง
ใช่ จิตปัญญาเขาเรียกกรรมวิญญาณ
ครับผม ของใครแรงแขกเขมรมอญพม่า
ปู่ไม่มีอะไรแรงอ่ะเพราะว่าอะไรมาปู่ก็เชื่อหมด
ครับผม
นะอาจารย์เขมรสิบกว่าคน
ครับ
มันก็ถึงบูชาปู่
ครับ
อาจารย์กะเรียงเจ็ดแปดคนก็บูชาปู่
ครับ
เห็นไหมพอปู่ปั๊บเฮ้ยมึงของเขมรอินาหะปะคากุตเตกุตลาปัทะยิกุตันเตนะปุกาลังเสตตุกตะตยานาสิลเกอหติ มึงเอาของมึงกลับไปซะ
ครับปู่ปู่เราเราปู่ใช้คาถากี่กี่กี่นั่น
สี่ภาษา
สี่ภาษาภาษาอะไรบ้าง
ภาษาเทพ
ภาษาเทพ
ภาษาบาลีพระสัพเค
อ่า
ภาษาเทพอ่าโอม อ่าภาษากะเหรี่ยงภาษาเขมร
ครับ
คือต้องล้อมเมาอยู่ในองค์เดียวกันน้ำมนต์
ครับผม
เมื่องั้นคนโดนของอะไรมาปั๊บมันจะรู้ทันที
ครับ
ว่าปู่เช็คน้ำมนต์เนี่ยเพราะอาบน้ำมนต์นี่ร้อยหนึ่งไม่ได้อาบถังเดียวนะ อาบแม่จะเปื่อย
อ่า นี่นะครับถ้าใครอยากจะมาอาบน้ำมนต์หรือจะมาถอนของที่นี่ร้อยเดียว
อ่า ค่าครูร้อยแต่ค่าของร้อยหนึ่ง
เป็นสองร้อย
ค่าของร้อยหนึ่งนี่มีมะพร้าวสองลูก
อ่า
มะพร้าวสองลูกก็ห้าสิบบาท
เตรียมมาได้ไหม
เตรียมมาได้
อ่า
เตรียมมาได้ก็ดีเลยเตรียมมาแล้วใส่ผ่านครูร้อยเดียว
อ่า อ่า
ถ้าไม่เตรียมมามาเสียสองร้อย
มีมีมะพร้าวสองลูก อ่ามะพร้าวมะพร้าวสองลูก
อ่ามะพร้าวสองลูก มะกรูดสิบลูก
มากบสิบลูก
อ่าดอกบัวหนึ่งกำ
ดอกเบอร์หนึ่งกรัมกิ
หนึ่งกำนี่สิบดอกนะ
ครับผม
อ่ากำมาห้าสิบอะ
อ่า
แล้วก็ฝักต้มปล่อย
อ่าฝักส้มปล่อย
สิบฝัก
สิบฝัก
อ่า
อันนี้ร้อยเดียว
อะไร
ถ้ามาให้ถ้าให้ปู่มาเตรียมร้อยเดียวแต่แต่ถ้าซื้อเองไม่ได้
ร้อยหนึ่ง ร้อยเดียว ไม่ได้ ก็มีสามร้อยเห็นไหม
ต้องมีสามร้อย
อ่า
ครับผม แก้แล้วหายไหมปู่
ค่าครู ฮะ
แก้แล้วหายไหม
แก้แล้วหายไหม
ครับ
ไอ้นี่พูดไม่ได้พูดเดี๋ยวว่าอุปโลกตัวเอง
ครับ
อยากรู้ต้องมาลองตัวเองว่าอยากรู้ต้องมาโดยเห็นตัวเอง
ใคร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 เป็นผู้ป่วยผีคงผีเข้านี่เรื่องง่ายๆครับผม
เรื่องเล็ก ปู่บอกว่าถ้าปู่พูดว่าเรื่องเล็กก็คือเรื่องเล็กถ้าบอกเรื่องใหญ่ก็คือเรื่องใหญ่
ครับ ครับ
นะช่วยได้ก็ช่วยช่วยได้ถ้าช่วยไม่ได้ปู่ก็ช่วยไม่ได้
ครับ
ปู่จะตอบให้ทันนั้นเลย
ครับ
ที่ช่วยไม่ได้ปู่ขี้เกียจทำ
ที่
มันเหนื่อยอ่ะ
มันเหนื่อย
อ่ามันเหนื่อย มันเหนื่อยมากๆ
ปู่แขกต่างประเทศมาเยอะไหม
ก็มีมาเยอะลูกศิษย์ต่างประเทศก็เยอะหลายร้อยหลายพัน
ครับ หลายร้อยหลายพันคน
ใช่
นี่นะครับสำนักปู่เทพพุสำนักพุทธ
อ่าหลายร้อยหลายพันคน พ่อปู่พุทธฤาษีเทพนรสิงห์
พ่อปู่พุทธ
ฤาษีเทพนรสิงห์
ฤาษีเทพนรสิงห์นะครับ ซอยชลบุรีพัทยาเก้าสิบเอ็ดปักหมุดมาแค่นี้ถึง
ใช่สุขุมวิทพัทยาเก้าหนึ่ง
สุขุมวิทพัทยาเก้าสิบเอ็ดถึงนะครับอยู่เฉพาะวันอาทิตย์
ใช่
มาเปิดบริการรับลูกศิษย์มีเบอร์ติดต่อเบอร์อะไรครับปู่
ใช่ เบอร์ติดต่อศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สาม ศูนย์ สาม เจ็ด หนึ่ง
ศูนย์เก้าเก้าสี่
ทั้งไลน์พิมพ์ชื่อปั๊บ
ขึ้นเลย
พิมพ์ชื่อปู่เทพนรสิงห์จะเด้งไลน์เด้งเฟซเด้งไลน์เด้งหมดเลย
ครับผมอันนี้นะครับติดต่อกันเอาเองนะครับวัตถุมงคลอะไรติดต่อมาเองนะครับ
ครับ
ทางช่องทำให้ดูนะครับ
อ่าเยอะ
ไม่ต้องเชื่อนะ
ไม่เชื่อ
ไม่ต้องเชื่อ
ไม่ต้องมาเชื่อ
อ่า
นะปู่ไม่ใช่คนเก่ง
ครับ
แต่ทิ้งท้ายไว้นิด ปู่ ไปทั่ว โลกเลยกูไม่เห็นอาจารย์ตัวไหนมันเก่งกว่ากูเลย
นี่ครับผมครับผม
ใช่ไหม อ่าปู่ไม่ใช่คนเก่งแต่ไปทั่วโลกแต่มองไม่เห็นอาจารย์เก่งกว่าปู่ไม่เห็นอาจารย์ตัวไหนที่เก่งกว่าปู่เลย
ครับผม
ปู่กล้าท้าได้ทุกคน ถ้าอยากรู้อยากเห็นอยากดีอยากเด่นอยากลองอุปโลกสิบคำถามของปู่ต้องมาที่นี่
นี่นะครับ ครับผม
ด้วยตนเอง
ครับผมโอ้ก่อนจบคลิปนี้คาถาเหมือนเดิมโอมตัวเดียว
โอมตัวเดียวรวย ใช่ไหม
อ่า
โอมเตระหาปรินทังโคเทตกามหติติติขุตตยาโอมมาตนะหตนันติขุตตยาโอมมหาตระนะอาตากุตติติติตยานะ
ครับ
ชาติโลกาตา
ครับ
รวยรวยรวยมีแต่รวยคนที่โอม โอมนะไม่ใช่อม อมเงินทอนไม่เอาโอม
ครับผม
รวย
นี่นะครับ
นี่ภาษาเบื้องบนนะเขาสั่งมาว่าให้โอม
นี่นะครับข้อคิดดีๆจากปู่ฤาษี ที่เล็กสั้นๆนะครับเทพนรสิงห์ แค่นี้ครับสวัสดีครับ